สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
รองนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนายวิษณุเครืองามเปิดเผยถึงขั้นตอนการรับตัวทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อเดินทางกลับเข้าประเทศไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมว่าตนตอบไม่ถูกต้องถามทางกระทรวงยุติธรรมซึ่งหากตนรู้อะไรที่คืบหน้าจะบอกให้ทราบ ส่วนขณะนี้มีการประสานมายังกรมราชทัณฑ์แล้วหรือไม่นายวิษณุบอกว่าตนไม่รู้กรมราชทัณฑ์เขาดูโทรทัศน์ออกกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าจะกลับ10 สิงหาคมไม่ใช่หรือซึ่งทางทักษิณก็ได้ยืนยันแล้วเมื่อได้ดูต้องมีการเตรียมการทั้งนี้ตนมองว่าเร็วไปหากจะบอกว่าต้องเตรียมการอย่างไร โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมการไว้แล้วตั้งแต่ครั้งที่แล้วช่วงประกาศว่าจะมาช่วงวันเกิด ส่วนจะเห็นทักษิณมาปรากฏตัวต่อสื่อหรือไม่ตนไม่ทราบ ขอเวลาตั้งตัวอีกนิดนึงผมยังไม่รู้ ส่วนการเดินทางกลับมาครั้งนี้จะสามารถขอพระราชทานอภัยโทษได้หรือไม่นายวิษณุบอกว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังทุกคนมีเงื่อนไขว่าต้องอยู่ระหว่างการลงโทษเมื่อรับโทษแล้วก็สามารถยื่นเรื่องได้ตั้งแต่วันที่รับโทษ ส่วนขั้นตอนการขอพระราชทานอภัยโทษนายวิษณุบอกว่าเมื่อกลับมาและเข้าสู่ระบบพร้อมที่จะเขียนฎีกาก็สามารถดำเนินการได้ทันทีแต่หากยื่นไปแล้วไม่มีการโปรดเกล้าจะไม่สามารถยื่นได้อีกภายใน2 ปี ขั้นตอนหลังจากที่นายทักษิณเดินทางเข้าประเทศจะเดินทางไปศาลเพื่อรับหมายขังแต่ไม่ต้องฟังรอคำพิพากษาเนื่องจากศาลได้ตัดสินไปแล้วฎีกาถือว่าจบไปแล้ว นายวิษณุบอกว่าตนไม่ทราบว่าทักษิณยังเหลือคดีที่ยังไม่ตัดสินอีกกี่คดีแต่ต้องคำพิพากษาไปแล้ว3คดีรวมโทษจำคุกเป็น10 ปีรวมไปถึงบางคดีหมดอายุความไปแล้วแล้วก็มีบางคดีที่ยังไม่ได้ยื่นฟ้องและที่ทักษิณหลบหนีออกนอกประเทศถือว่ามีอีกข้อหาหนึ่งแต่ยังไม่ดำเนินการฟ้องเท่านั้นเองซึ่งจำเป็นต้องฟ้องเมื่อได้ตัวมา ส่วนที่นายทักษิณอายุ 74 ปีจะมีสิทธิพิเศษมากกว่านักโทษทั่วไปหรือไม่นายวิษณุยอมรับว่ามีคือ 1. เป็นกลุ่มที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปกลุ่มที่ป่วยจะมีสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างซึ่งตรงนี้เสมอกันหมด ส่วนการเข้ารักษาตัวโรงพยาบาลกรมราชทัณฑ์อายุ 20 ปีก็สามารถเข้าไปรักษาตัวได้ นายวิษณุยังระบุว่าภายในเรือนจำมีห้องพิเศษแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางกรมราชทัณฑ์แต่กรณีของนายทักษิณไม่เข้าข่ายที่อนุญาตให้ควบคุมตัวนอกเรือนจำพร้อมยืนยันว่าอย่างไรก็ต้องเข้าเรือนจำ ส่วนการเปิดให้เยี่ยมครอบครัวสามารถเข้าเยี่ยมได้ทันทีเมื่อเข้าสู่เรือนจำตั้งแต่วันแรกรวมถึงสามารถไปรับพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ที่สนามบินได้แม้แต่สื่อมวลชนก็สามารถไปได้แต่จะได้ขนาดไหนตนไม่รู้เนื่องจากยังไม่ทราบว่าจะเดินทางมาด้วยสายการบินอะไรและลงสนามบินอะไรส่วนการที่มีแฟนคลับจะขอเข้าเยี่ยมตนยังไม่ทราบขอไปศึกษารายละเอียดก่อน ส่วนการที่นายทักษิณกลับมาช่วงนี้จะทำให้สถานการณ์ทางการเมืองคึกคักหรือไม่นายวิษณุบอกว่าตนไม่ทราบ การที่นายทักษิณกลับมาเป็นช่วงที่มีรัฐมนตรีใหม่จะมีผลอะไรหรือไม่นายวิษณุบอกว่าตนไม่ทราบต้องไปถามนายกรัฐมนตรีท่านใหม่ ส่วนที่ทางครอบครัวมีความเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนายวิษณุบอกว่าตนได้กำชับให้มีความสะดวกตามสมควรเนื่องจากมีมวลชนเดินทางไปเยี่ยมจำนวนมากรวมถึงให้มีความสบายพอสมควรเนื่องจากอายุเกิน 70 ปีและป่วยฉะนั้นต้องมีอะไรที่ไม่เหมือนคนอายุ 25-30 ปี นายวิษณุยอมรับว่าภายในเรือนจำมีห้องพิเศษสำหรับขังเดี่ยวแต่ตนไม่ขอยืนยันว่ามีเครื่องปรับอากาศหรือไม่
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ